อ่ะสวัสดีครับพี่ๆน้องๆวันนี้มาอยู่ที่ เอ่อเขาเรียกอะไรอะครับเป็นแบบ ตลาดไทยมอญนะครับหมู่บ้านไทยมอญที่ สวนผึ้งราชบุรีเนาะ เราก็ ก่อนอาหารเช้ามาเล่นด้วยกันก่อน ก่อนอาหารเช้าเนาะยังยังอัดไม่เยอะเพราะว่าเย็นก็อัดเช้าก็อัด ก็ก่อนอาหารหน่อยนะเนาะ เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันก่อน ถือว่ามาทักทายพี่ๆน้องๆใน YouTube เนาะคิดถึงคิดถึงนะครับก็หลายๆคนก็เปลี่ยนแปลงกันเยอะแล้ว เล่นเลยเนาะสัก สองเซต โอ้ย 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 เออ เอ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 ก่อนอาหารเช้าเนาะ ต่อเลยต่อเลย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย มามาบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับก็ พี่น้องใน YouTube หลายคนเดี๋ยวนี้ก็ มาติดตามในเพจ กามกระป๋องในกลุ่มกันเยอะเนาะ และหลายๆคนก็เล่นกันได้ดีแล้ว หลายๆคนร่างกายดีขึ้นเยอะ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เชื่อมั่นผมเนาะก็ ตั้งใจนะครับ ออกกำลังกายด้วยวิธีไหนก็ได้ แต่ถ้าจะกล้ามเนื้อสวยนี่ก็ ลูกกิ้งเลย นะครับหลายคนเดี๋ยวนี้ยอมรับและกระแสลูกกิ้งมาแรงมากนะครับก็ เพื่อสุขภาพ หุ่นดีคือกำไร ข้อสำคัญลูกกิ้งไปที่ไหนพกพาไม่เกียมไม่รถกินน้ำมัน ไม่ทำให้รถกินน้ำมัน อ่ะอีกเซตหนึ่งแล้วเดี๋ยว ให้แฟนผมเล่นให้ดูบ้างเนาะ โอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย อุ้ย เฮ้ยอ่ะมา ให้พี่กุ้งเล่นให้ดูมั่งเนาะ เฮ้ย มา เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ฟิวใช้ได้เลย เอาเยกุ้งเอาเท่าที่ไหว เนาะ กุ้ง
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะวันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศกับพี่ยอดนะคะ ก็จะเล่นได้นิดหน่อยนะคะ
เอาเท่าที่ร่างกายตัวเองไหวเลยนะครับ ก่อนอาหารเช้าเนาะ กินเสร็จเดี๋ยวเราก็ ไปหาวิถีชาวบ้านแถวนี้ดู นะครับ หลายคนพี่ยอดกินเที่ยวยังไงหุ่นดูดีตลอด ก็ผมก็เล่นตลอดนะครับยิ่งก่อนกินนี่ กดเน้นๆเลย ก็ขอบคุณกำลังใจที่พี่ๆน้องๆให้ผมด้วยเนาะ ก็ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับเราต้องเอาชนะใจตัวเองเลยใจครับใจเท่านั้น อยากได้เราต้องทำลูกกิ้งเล่นไม่ยากครับลูกกิ้งเล่นไม่ยากเนาะ แต่ผมเชื่อผลลัพธ์ลูกกิ้งได้ดีกว่าที่คิดเยอะ มามามา
โอเค
เป็นไง
สิบทีก็ หอบแล้วค่ะ
สิบ
ก็ พี่น้องๆก็สู้ๆกันทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับก็ เหนือสิ่งอื่นใดสู้ๆ อากาศมันเย็นมันเหนื่อยนะให้พี่กุ้งแป๊บพักแป๊บหนึ่งให้พี่กุ้งเล่นอีกเซตหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมก็ จะไปกินอาหารเช้าแล้วไหวไหม เอาเท่าที่ตัวเองไหว ให้รู้สึกเผาผลาญหน่อย เนาะก็ คลิปนะครับผมก็ทำแบบ บานๆเนาะดีไม่ดียังไง ผู้ดีไม่ดีก็ขอโทษพี่ๆน้องๆด้วยนะครับถือว่าผมชวนออกกำลังกายดีกว่า นะครับและถ้าดีฝากเลยฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมด้วย นะ ปึ๊บ อ่า สู้ๆนะครับพี่ๆน้องๆสู้ๆกันตั้งใจเอาชนะใจตัวเองเนาะ จับมือแล้ว firm ไปด้วยกันนะครับ ใจครับใจ การท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยของคู่กันจริงๆนะผมบอกได้เลย ปุ๊บ เหนื่อยอากาศดีอากาศกำลังดีเลยไม่หนาว เปิดโอเค ไหวไหม อ่าเท่าที่ตัวเองไหว อย่างน้อยเราก็ได้เผาผลาญก่อนกินนะเนาะ โอเค
โอเคค่ะ
สู้ๆเนาะอ่ะเยกุ้งลาพี่ๆน้องๆหน่อย
ค่ะ <coughs>
ชวนและลาเลย
ก็ ค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ ก็ สู้ๆกันทุกคนนะคะ กีฬาเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพเรานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะส่วนตัวผมก็ เนาะ สู้ๆกันนะครับเราคือพี่น้อง จับมือและเฟิร์มไปด้วยกันนะครับ ใจครับใจสวัสดีครับผม